ผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านเขื่อน เขื่อนศึกษาคาร ด้านการป้องกัน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรม ห้องเรียนสีขาว แผนกสีขาว ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โดยมีนักเรียนแกนนำ มีการวางแผนการดำเนินกิจกรรม การให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติด และการขับเคลื่อนงานแกนนำ4ฝ่ายของแกนนำนักเรียน สถานศึกษามีการจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ประจำเดือนในทุกภาคเรียน ทั้งภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 จำนวนทั้งสิ้น 7 ครั้ง สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โดยโรงเรียนมีการกำหนดนโยบาย มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการจัดสภาพแวดล้อมที่ไม่เอื้อต่อการสูบบุหรี่ในโรงเรียน มีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า ทั้งในและนอกหลักสูตร โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีกระบวนการป้องกัน การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ติดตามนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เพื่อป้องกันการไม่สูบบุหรี่ของนักเรียน และการมีส่วนร่วมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด ดังนี้ ด้านศิลปะ ด้านกีฬา ด้านคุณธรรม ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านทักษะอาชีพ และด้านดนตรีนาฏศิลป์ ด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยมีการประเมิน SDQ สำหรับนักเรียน และมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า และสถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาตัส ด้านการรักษา สถานศึกษามีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น โดยสถานศึกษามีนโยบายและการแต่งตั้งคณะกรรมการบำบัดรักษา และมีขั้นตอนการดำเนินงานการบำบัดรักษา และมีการทำ MOU ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขื่อน สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ การให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่มีปัญหา และมีการรายงานสรุปผลการให้คำปรึกษาคลินิกเสมารักษ์ ด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนหรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด โรงเรียนมีการติดตั้งตู้เสมารักษ์เพื่อรับเรื่องปัญหาร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติด มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และขั้นตอนการดำเนินงานตู้เสมารักษ์ โดยมีเจ้าหน้าที่รับบันทึกการร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขและบันทึกผลลงในแบบบันทึก โรงเรียนมีการรายงานสรุปผลการรับเรื่องจากตู้เสมารักษ์ สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท โดยมีการจัดทำประกาศแต่งตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และมีการรับสมัครสมาชิก แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชมรมชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มีการดำเนินกิจกรรมตามปฏิทินการดำเนินกิจกรรมของชุมนุมชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด และมีการรายงานสรุปผลเมื่อสิ้นสุดการทำกิจกรรมของชุมนุม ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนมีการจัดทำประกาศนโยบายของสถานศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานโครงการในการดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว และมีมาตรการลงโทษ การสร้างขวัญให้กำลังใจ และการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน 3 ระดับ สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยโรงเรียนมีห้องปฏิบัติการห้องเรียนสีขาว และนักเรียนแกนนำมีการวางแผนร่วมกันในการขับเคลื่อนงานการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวตลอดปีการศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU ร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขื่อน เครือข่ายผู้ประกอบการร้านค้า เครือข่ายผู้นำชุมชน สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกันกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ กิจกรรมเดินวิ่งมินิฮาฟบ้านเขื่อนโนนตุ่นโนนเนา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเขื่อน กิจกรรมตรวจสุขภาพทางช่องปากและฉีดวัคซีนของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขื่อน กิจกรรมติดป้ายห้ามสูบบุหรี่ร่วมกับร้านค้าในชุมชนบ้านเขื่อน กิจกรรมการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานร่วมกับผู้นำชุมชนทั้ง 8 หมู่บ้าน สถานศึกษามีการกำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการกำกับติดตามการป้องกัน แก้ไขปัญหายาเสพติด การดำเนินงานตามปฏิทิน และมีการรายงานผลการดำเนินงานกำกับติดตามและประเมินผล